อันนี้จะเป็นพระราชวัง
วัดพระแก้วบอก
วัดพระแก้ว
แก้ว
ว้าวงามแฮงโต จักสีว่าจักสีเนาะ หลายสีเลย เป็นบุญตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าได้มาพบมาเห็น <laughs> โห เปลี่ยนตลอดเลย อ๋อ น้องสมหวังบ่มาเฮ็ดไว้นี่
แม่น
ต้อง
ทั้งพ่อทั้งแม่พามาเลย
ผสมปูนมาโอ้เด็กก่อสร้าง <laughs> คนก่อสร้าง อ๋อตัวนี้งามแฮงตัวนี้ อ๋อ